021 วันนี้วันที่
วันที่ 1จ้ะ
1หวยออกก็วันนี้เนาะ
หนึ่ง ออกเมื่อวานแล้วจ้ะ
ออกเมื่อวานใช่ไหมอันนี้สคเนาะ
จ้ะ จ้ะ
2566งามแสน
อืม
อายุ
36 6
36 ปี เกิดวันที่ 25
มกรา
มกราคม 2530 23299 000 22703บ้านตามเลขที่ 151 หมู่ที่ 10 ตำบลสวาย อำเภอเมืองสุรินทร์อยู่หลังอันนี้หรือเปล่า อยู่หลัง ภูเขาพนมสวายใช่ไหม
จ้ะหมู่บ้านบ้านสวาย
แถวบ้านสวายใช่ไหม
จ้ะบ้าน
วัดตาตอมจอมสวายอะไรเงี้ย
จ้ะหลวงตะปอน
เออหลวงตาปอน
หลวงตะปอนเป็น
อันนั้นเป็นเพื่ อนของอาจารย์เอง
อ๋อหลวงตะปอนเป็นมีศักดิ์เป็น น้องของพ่อเลี้ยงหนูเป็นน้องชายของพ่อเลี้ยง
อ๋อ อ๋อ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  อ่า เออนั่นแหละเราเรียนด้วยกันปตรีปโทเราเรียนด้วยกัน
อ๋อจ้ะ
เลยรู้จักกับท่าน ทุกวันนี้ก็ยังต้องไปบ่อยๆอยู่นะไปเยี่ยมท่านอยู่บ่อยๆอยู่
บ้านหนูก็อยู่ใกล้ๆวัดนั่นแหละ
อ๋อที่นั่นทำไมไม่บวชเป็นมีรับแม่ชงแม่ชีอยู่อะไรอย่างเงี้ยเวลาอย่างน้อยเวลามีคนมาบวชปฏิบัติแล้วว่าดีนะมันทำให้คนเข้าคนออกตลอดเนาะ
จ้ะแต่แกไม่ได้รับ
ยังไง เออจริงๆมันต้องแบบฝั่งหนึ่งไปใครมาก็เอออยู่ตรงนี้
ถ้าแกรับก็ดีจะได้อยู่ใกล้บ้าน
เออนั่นแหละอีกอย่างแล้วก็คนเฒ่าคนแก่ก็อาจจะมีแนวทางในการเออพักพักผ่อนผ่อนเข้าพรรษาเออไปสวดมนต์อะไรอย่างนี้น่ะทำให้ว่ามีกิจกรรมเบอร์โทร
ใช่ 088
088
66
66
86
86
286
286ระดับการศึกษา
ม.6ค่ะ
ม.6 นะ เหตุผลที่เข้ามาบวชมีอะไรจ๊ะ
เออหนูอยากมาทำสมาธิสงบจิตใจด้วย
อืม อยู่ที่บ้านไม่มีสมาธิเหรอ
พอดีมันเครียดๆมันมีปัญหาด้วยช่วงนี้
อือหือ ความสงบปัญหาเรื่องการทำงานหรือปัญหาเรื่องเรียน
ทั้งสอง
อ่ะเราเรียนด้วยใช่ไหม
หนูว่าจะเรียนต่ออยู่
ต่อระดับไหน
ต่อปตรี
ปอตรี เอาสาขาอะไรเดีย
แต่ที่บ้านหนูอยากเรียนพวกศิลป์แต่ที่บ้านอยากให้เรียนพวกนิติศาสตร์รัฐศาสตร์
อืมศิลป์พวก art เหรอ
จ้ะหนูชอบว่า
วาดนู่นวาดนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าวาดมันก็จะต้องไปแถวธรรมศาสตร์แถวอะไรโน่นใช่ไหม
ใช่ พวกนิเทศหนูอยากเรียนพวก
ใช่แถวกรุงเทพ ถ้าแถวสุรินทร์เราก็จะมีแต่พวกนาฏศิลป์อะไรพวก
อยาก
ร้องรำทำเพลงน่ะ
หนูชอบแบบวาดรูปพวกวาดรูปพวกศิลป์อย่างนั้นอะ
นั่นน่ะ เออ มันเรียนเป็นแบบสัมพันธ์ได้ไหมอ่ะ เป็นแบบสัมพันธ์เป็นแบบอะไรได้หรือเปล่า
อืม
อืมก็ลองดูว่าระหว่างความชอบกับโลกของความเป็นจริงที่เราต้องเอาไปใช้มันจะยังไงแต่ถ้าเราคิดว่าทำในสิ่งที่ชอบแล้ว ถ้ามันไม่สามารถเลี้ยงปากท้องให้กับคนรอบข้างได้ มันก็ไปทำในสิ่งที่ไม่ชอบแต่เลี้ยงปากท้องตัวเองแล้วก็คนรอบข้างได้
แต่นั่นแหละที่บ้านก็กลัวแบบว่าเรียนสายพวกที่เราชอบมาแล้วมันจะหางานยาก
อ่า อืม
แกก็เลยแนะนำให้ไปเรียนบัญชีหรือไม่ก็เป็นรัฐศาสตร์นิติศาสตร์อะไรพวกนี้มันจะหางานง่ายกว่า
อืมอืม อืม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 ถ้าเรามีปรัชญาว่าด้วยเรื่องของการเรียนแล้วเพื่อมาทำงานมันจะต้องไปในแนวคิดแบบนั้นล่ะ
นะนั่น
แต่ถ้าเราคิดว่าเรียนเพื่อ ว่าตัวเองชอบแล้วตัวเองอยากจะรู้ว่ามันมีเทคนิคอะไรมันมีรูปแบบยังไงมันไปยังไงแปลว่าคือจิตวิญญาณของเราเราชอบมาทางสายนี้แล้วดีหน่อยที่เรามีบุญเราได้เรียนเสริมกับสิ่งที่เราชอบนะมันก็ไปด้วยกันได้
อืม
แต่ถ้าคิดว่าเรียนเพื่อจิตวิญญาณตนเองแต่ จิตวิญญาณตัวเองอะอันนี้ก็ไม่มีปัญหาความรู้มันไม่ได้ไปไหนแต่ถ้าเราสามารถนำความรู้มาสร้างสรรค์อย่างเช่นพระอาจารย์แกต้องการวาดวิหารนะเห็นไหม
จ้ะ
ต้องมีพวกอาร์ตทั้งหมดเลย
ใช่
ใช่ต้องวาดนู่นวาดนี่อะไรต่างๆอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยเราก็ต้องดูกายภาพเราด้วยว่ากายภาพเราสามารถไปวาดวิหารนะไปอยู่บนหัวพระได้ไหม
<laughs>
อะไรอย่างนี้
ใช่
อย่างนั้นมันยากนะมันยากกับโครโมโซมทางร่างกายบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าว่าคุณอยากจะเป็นในเรื่องของนักวิชาการแล้วออกมาพูดเรื่องของ art โน่นนี่นั่น คุณก็จะต้องเก่งในเรื่องของ art จริงๆอะ คุณต้องรู้ว่าอะไรยังไงแบบเหมือนพี่ทางเนี้ยพี่จะชอบในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อพิธีกรรมแล้วพี่ก็ทำปริญญาโทก็พิธีกรรมการเข้าทรง แล้วก็ปริญญาเอกก็พิธีกรรมโจลมมด มันก็เลยลึกเราก็เลยลึกแล้วทีเนี้ย
อืม
ถามว่าสิ่งเหล่านี้เราสามารถไปสมัครงานที่ไหนได้บ้างเนาะเราก็สามารถไปสมัครสายสังคม เราสามารถไปสมัครสายปรัชญาศาสนาเราสามารถไปอะไรได้ แต่ทีเนี้ยถ้าตลาดงานมันน้อยด้วยความที่ว่า เขาอาจจะมีคนของเขาที่เป็นบุคลากรที่มันเหมาะสมมากกว่าเราอย่างเงี้ยจริงๆแหละว่าเมื่อเราเรียนไปแล้วสุดท้ายมันคือต้องทำงานนะมันถึงชีวิตคนถึงจะอยู่รอดเนาะมันอยู่รอดได้ด้วยอาหารมนุษย์เราต้องอยู่ได้ด้วยอาหารนะ ทีนี้มันก็เลยต้องทำให้เรามานั่งคิดว่าเอ๊ะศาสตร์ที่เราเรียนมามันมาทำประโยชน์อะไรให้เราได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องนึกถึงตัวนี้ให้มากๆอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าเราคิดว่าเราเรียนเพื่อเราต้องการอยากรู้จริงๆว่ามันคืออะไรอันนี้ก็ไม่มีปัญหาแต่พอเวลาสังคมรุ่นใหม่มันเกิดขึ้นเนี่ยทุกวันเนี้ย
ใช่
เขาเรียกว่าตลาดงานมันเปิดน่ะตลาดงานมันเปิดเราอาจจะทำยูทูบเบอร์เราอาจจะทำฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยต่างๆซึ่งพี่คิดว่าพี่39เนาะ พี่คิดว่า ใครก็ตามนะเรียนอะไรมาในช่วงนี้ มันไม่มีงานทำทั้งนั้นแหละ
ใช่ เพราะช่วงนี้หนูก็เพิ่งว่างงานมา
ใช่ มันไม่มีงานอะไรทำทั้งนั้นแหละ ยิ่งแต่งานบัญชีได้ปิดจ็อบเลย
ใช่
ใช่ เพราะทุกวันนี้ก็ใช้ AI มาช่วยแล้ว ระบบการนับเงินเขาใช้
ใช่
AI มาช่วย ธนาคารเขาใช้ AI มาช่วย่แล้วฝึกเบิกถอนอะไรทุกอย่างเป็น
ใช
AI หมดแล้วมันจะมีบาง
ต่อไปอนาคตก็มีแต่ AI
ใช่แล้วทีนี้เราจะคิดอะไรยังไงแบบไหนแล้วทีนี้ art ก็เริ่มเป็น AI เริ่มลักษณะเหมือนเริ่มมีการทำผ้าบาติกโดยไม่ต้องวาดเองเนาะต้องระบบอะไรอย่างเงี้ยวาดแต่สิ่งที่พวกเนี้ยมันทำไม่ได้คือการอธิบายข้อมูลการมี
ใช่จ้ะ จ้ะ
imagination การมีจินตนาการในการแบบสมมติว่าเราอยากทำยูทูบเบอร์แล้วเราอยากจะมาพูดว่า art คืออะไร art มีความสำคัญต่อมนุษย์อย่างไร art มีความสำคัญต่อจิตวิญญาณคนอย่างไร อย่างเงี้ยอย่างเช่น เราวาดเสือเนี่ย วัวมันมาเห็นมันยังกลัวเลยแปลว่าฝีมือเราชั้นยอดเนาะ
อืม ใช่
แต่ถ้าเราวาดรูปเทวดาเนี่ยคนบาปมาเห็นยังคิดว่าตัวเองจะต้องตกนรกหรือถ้าเราวาดภาพนรกเนี่ยบางทีพี่ทำเรื่องไม่ดีมาพี่ยังคิดว่ากูจะตกนรกเปล่าวะ
<laughs>
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันสะท้อนจิตวิญญาณของคนได้ฉะนั้นบางทีการเรียนอะไรมาแต่ละอย่างบางทีมันไม่จำเป็นว่าต้องไปลงมือทำแต่ทุกวันเนี้ยมันเป็นแบบกระบวนทัศน์แบบใหม่คือการหาเงินบนอากาศเนาะ
จ้ะ
เราอาจจะมาทำเป็นยูทูบเบอร์เราอาจจะมาทำเป็นช่อง Reel อัดคลิปความรู้ที่เราได้รู้อะไรมาเนี่ยเราอัดลงไปเป็น part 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 ไปอย่างเงี้ยแล้วก็คนที่เขาเป็น art ด้วยกันเขาติดตามด้วยกันอ่ะมันมีสายติดตามอยู่อย่างเงี้ยเป็นต้นดังนั้นพี่ก็เลยรู้สึกว่าพี่มาทำทางนี้ดีกว่า
จ้ะ
พี่ก็เลยมาเป็นยูทูบเบอร์พี่ก็เลยมาพูดความรู้พี่ก็เลยมาพูดมา กิจกรรมที่มันดีๆต่อชุมชนสังคมพี่ก็พยายามเอาลงไปใน โซเชียลเน็ตเวิร์กเยอะๆเพราะเห็นคนมันด่ากันมันตีกันทะเลาะกันเยอะให้มันเห็นสวดมนต์ไหว้พระบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่
ก็แปลว่าคนก็เริ่มติดตามติดตามเมื่อคนเริ่มติดตามเราปุ๊บเขาก็เริ่มถามมาถามมา จนกลายเป็นว่าทุกวันนี้พี่ได้เป็นวิทยากรบรรยายเรื่องคุณธรรมจริยธรรม
อืม ใช่
เพราะสื่อมันทำให้คนอื่น
สื่อมัน ทั่วถึงอยู่แล้ว
อื่นเห็นเราใช่เขาเลยว่าอาจารย์มาบรรยายตรงนี้หน่อยได้ไหมบรรยายตรงนั้นตรงนั้นหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยคนก็เลยรู้จักเราทางสื่อ ไม่ใช่รู้จักเราทางปากคนพูดนะเฮ้ยลูกอีนี่มันเก่งเว้ยมันไปเรียนจบ art มาไปโน่นไปนี่ไปนี่มันเหมือนกันบางทีพี่มีลูกนะพี่ก็เอ้ยลูกฉันก็เรียน art มาเหมือนกันเอาลูกฉันไปทำงานก็มองเห็นคนอื่นไม่ดีก็มองเห็นลูกตัวเองดีหมด
อืม
อย่างนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเขาก็ต้องมองเห็นเครือของเขาอยู่แล้วก่อนที่เขาจะมามองเห็นเรา ฉะนั้นพี่ก็เลยตั้งแต่เรียนจบเนาะพี่เรียนจบปริญญาเอกสองใบ นะสองใบนะปริญญาเอกนะ Buddhist Study and Philosophy แล้วก็ Education Study การสอนสังคมศึกษาซึ่งมันมีแต่หลักสูตรที่จ่ายเงินแบบเกินครึ่งล้านหมดเลย แล้วทีนี้พอเราจบมาแล้วเราถึงได้รู้ว่าการศึกษานะจริงๆถ้าเราไม่รู้นะต้องไปศึกษาเรียนอะไรก็ได้ที่อยากเรียนเรียนไปถ้าเราคิดว่าเราทำมันออกมาดี ถ้าเรียนจบแล้วอ่ะถ้าคุณหางานแบบคนอื่นอันเนี้ยคุณไม่ได้อ่ะคุณต้องมาสร้างตัวตนให้ได้นะโดยปราศจากคำว่าอายนะต้องไม่อายต้องไม่อะไรคืออะไรก็ได้ที่ให้คนมันเห็นตัวตนเพราะว่าเมื่อคุณเรียนจบแล้วอ่ะมันจะต้องทำให้คนอื่นรู้จักเราเนาะผ่านตัวตนอะไรบางอย่าง
ใช่ ใช่
แต่เราก็ต้องขอบคุณสื่อที่ทุกวันนี้เขามีช่องทางเยอะแยะมันอยู่ที่เราจะลงไหม
ใช่
จะสร้างตรงนั้นขึ้นมาเปล่าอย่างเงี้ย แล้วคนเขาก็จะเริ่มเห็นเรา แต่ถ้าเราไป เรียนในสิ่งที่เราชอบแล้วมันหางานยากก็ต้องเตรียมยอมรับกับสิ่งนั้นแต่ถ้าเราเรียนกับสิ่งที่เราไม่ชอบแต่ถ้ามันจบออกมาแล้วมันมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือดึงเราเข้าไปอ่ะแต่งานมันก็คืองานมันไม่มีอะไรสบายหรอกเพราะพี่ทำงานมาเยอะอยู่พี่ก็บรรยายอยู่ทั้งราชภัฏบรรยายอยู่ทั้งมหาลัยมจรทั้งตรีทั้งโททั้งเอกอะไรอย่างเงี้ยทั้งเป็นผู้ทรงทั้งดูวิจัยทั้งดูบทความทั้งเป็นอยู่กองวารสารน่ะมันก็ถ้าพูดไปแล้วมันไม่มีอะไรที่มันสบายเลยทุกอย่างไม่มีอะไรสบายยิ่งเรียนสูงยิ่งลำบากยิ่งเรียนสูงยิ่งงานเยอะเนาะ
ใช่ ใช่
แล้วถ้าคนยิ่งเรียนไม่สูงด้วยเนี่ยอย่าไปพูดถึงนะ
อือหือ ใช่ค่ะ
เนี่ย
หนักกว่า
ถ้าเราคิดว่าเรียนไปเพื่อทำงานอะงานอะไรก็ได้ที่มันเป็นงานอะทำได้หมด แต่ถ้าเราจะพูดว่าอะศักยภาพของพ่อแม่เราไม่สามารถที่จะส่งเสียได้สามารถเรียนที่นี่ได้ไหมถ้าเรียนที่นี่ได้นะพี่สามารถหาสาขาวิชาที่สามารถเรียนฟรีตลอดจบปริญญาตรีโดยที่เราไม่ต้องจ่ายตังค์เลยสักบาทเดียวอ่ะ
อืม
พี่พอหาให้ได้อยู่ อย่างเงี้ยอย่างเช่นเอกภาษาอังกฤษอย่างนี้เนาะก็อาจจะมีประมาณ2ทุน3ทุนอย่างเงี้ยหรือเอกพระพุทธศาสนาหรือเอกปรัชญาหรือเอกการสอนสังคมอย่างนี้เนาะการสอนสังคมศึกษาทางครุศาสตร์อย่างเงี้ยแล้วก็เอกรัฐศาสตร์อย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างรับเยอะนิดแต่เราจะเอาไปเป็นรัฐประศาสนศาสตร์หรือเราจะเอาเป็นรัฐศาสตร์มันก็จะมีกลุ่ม4-5วิชาแต่ว่ามันอยู่ที่เราจะไปคว้าทุนได้เร็วไหม อย่างเงี้ยทีนี้พี่ก็จะมีแหล่งทุนที่พอรู้จักบางทีปีหนึ่งเขาให้50ทุนอย่างเงี้ยปีหนึ่งก็ให้100ทุนอย่างเงี้ยเราจะเข้าเทคโนไหมถ้าเทคโนเขาให้100ทุนอย่างเงี้ยเนาะราชภัฏก็ให้ปีละ50ทุนอย่างนี้เนาะโดยมีกระบวนการบางอย่างว่าคนที่ได้รับทุนแล้วแต่ละปีเขาจะให้ทำอะไรอย่างนี้เนาะเราก็ไปทำตามเข้าไปแต่อย่างน้อยเราก็ได้ปริญญาโดยที่เราไม่ต้องให้พ่อแม่มา
อ๋อ ค่ะ
support เงินเป็นก้อนอะไรเยอะแยะเพราะเราเข้าไปแล้วเราสามารถกู้กยศได้อีกที่จะเอามาอยู่หอพักอะไรส่งตัวเองให้ได้อยู่ได้กินอะไรอย่างเงี้ยได้อย่างนี้
อ๋อ ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แล้วพี่ก็สอนแนะนำเด็กที่อยู่ สาขา นาฏยศาสตร์เนาะไอ้พวกกระเทยกระเทยทั้งหลายเนี่ย พวกเนี้ยมันไม่อาย
ใช่
เลยว่าเธอมาทำ YouTube เธอมาพูดความรู้สิเธอรู้นู่นรู้นี่โอ๊ยอาจารย์หนูกำลังทำอยู่นะคะหนูกำลังทำนู่นทำนี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยเออถ้ามึงแต่งหน้าสวยๆมันชอบแต่งหน้าเองเนาะเวลามันไปรำมันต้องไปรำใช่ไหม
เขากล้าแสดงออก ใช่ค่ะ
มันไปเข้าโรงแต่งหน้ามันหมด500 600มันก็เลยซื้อเครื่องสำอางมาแต่งหน้าเองเธอก็ทักษะแต่งหน้าเธอได้นี่เออโน่นนี่นะมันก็เริ่มจับทางมันได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออเราก็เลยว่าบางทีมันอาจจะวันหนึ่งเธออาจจะดังอาจจะปังนะเพราะทุกวันนี้ก็หาเงินกับทางอากาศเอา
ใช่ค่ะ
เธอจะมาว่าจบแล้วถือใบปริญญาตรีนะเดินสมัครงานนะก่อนที่เธอจะจบนะมันอีกตั้งกี่ปี5 ปีใช่ไหมหญิงก่อนที่เธอ5 ปีอะคนมันจบไปแต่ละปีมันเท่าไหร่แล้วมัน
ใช่ค่ะ ก่อนเรา
ก่อนเธออีกก่อนเธออีกก่อนเธออีกอ่ะ
อืม
มันเท่าไหร่ของพี่อ่ะ39ใช่ไหมแล้วนับลงไปอีก5 ปีอ่ะจบเท่าไหร่ของพี่แล้วกว่าจะไปถึงรุ่นน้องแล้วน้องกว่าจะเรียนไปล่ะ
อืม
เรียนสามสาม คุณอายุเท่าไหร่อะ
36อ่ะ
36
จบมาก็ 40
7 8 9 10เออ40ใช่ไหมอายุ40ก็เท่ากันกับฉันจบด็อกเตอร์อะอายุ 40ฉันยังไม่มีงานทำเลย
<laughs> อะไร <laughs>
แล้วคุณ40ปุ๊บเอากูจะไปไหนนะถ้ากูได้งานทำให้ไปปีนอยู่นู่นไปวาดภาพอยู่ยอดโบสถ์ตายกูจะเป็นลมตายไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันเป็นปัญหาหมดเลยปัญหาทางร่างกายปัญหาด้วยอายุมันเยอะขึ้นปัญหาอะไรหลายอย่างดังนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเริ่มทำเดี๋ยวนี้เลย ให้น้องทำเดี๋ยวนี้เลย ทำสมมติเปิดเรียวก็เปิดเดี๋ยวนี้เลยไปอ่านศึกษาดูดีๆแล้วไปทำเรียว ถ้าอยากจะทำอะไรที่มันมีความรู้อะไรทำลงไปเลยเผื่อมันได้เพราะว่า พี่เห็นเพื่อนพี่เขาได้นะเดือนละ300 US ก็มี
อืม
400 US ก็มี150 US ก็มีถ้าวิดีโอดังๆปังๆหน่อยก็ วิดีโอหนึ่งก็เป็นพัน US ก็มี ซึ่งมันเป็นเงินที่เขาเพื่อนพี่หลายคนเขาเอามาซื้อรถเขาเอามาซื้อบ้านแล้วก็ทำห้องหนึ่งที่เป็นห้องสำหรับไลฟ์สดของเขาอย่างเดียวเลยนะ
ค่ะ
เขาทำอาชีพเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ก็ทำอาชีพเกี่ยวกับมีกิจกรรมที่ไหนเขาไปถ่ายเขาไปอะไรแล้วก็มาอัพลงช่องลงอะไรของเขาแล้วก็ทำแบบคอนเทนต์ดีๆของเขาแล้วเขาก็ออกมาพูดต่อหน้าชุมชนอะไรอย่างเงี้ยของเขา เขายังไม่ได้จบเรียนดีเลยอย่างเงี้ยเนาะเขาแต่เขามีเงินแบบ มีเงินซื้อรถซื้อบ้านเขาได้แล้วกว่าเขาจะจบปริญญาตรีปุ๊บเขาก็คนรู้จักเขาไปตั้งเยอะแยะเขาก็ให้เพื่อนเขาช่วย
อืม
add ช่วย follow ช่วยอะไรหลายอย่างเนี่ยมันก็ช่วยกันไปอย่างเงี้ยแต่เราต้องพยายามลงแต่เรื่องที่ดีๆที่เราคิดว่าเราทำคลิปแล้วมันได้แล้วถ้ามันเปิดค่ารายได้แล้วก็ต้องรักษามันให้ได้ถ้าเราจะบ่น เรื่องความรักแล้วก็ไม่ต้องไปบ่นลงเฟซไปเปิดอีกเฟซอันหนึ่งก็ค่อยไปบ่นเอาแต่เฟซเนี่ยทำมาหากินอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราอาจจะมีเงินสร้างบ้านเราอาจจะมีเงินซื้อรถเราอาจจะมีเงินเก็บ แบบเราไม่ต้องไปรับจ้างทำงานก็ได้แต่เราเรียนได้อย่างเงี้ยน้องอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรียนปริญญาโทอีก2 ปีเองเกิดมาครั้งหนึ่งเราอยากจบโทอ่ะเธอก็เรียนได้เธอก็ส่งเสียตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็เพราะความสุขกับการซื้อความรู้ให้กับตัวเองนะพี่คิดว่ามันเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่สำหรับพี่นะเพราะพี่แต่ก่อนพี่เคยคิดว่าพี่ไปเรียนมาเพื่อทำงาน แต่ทุกวันเนี้ยพอเรามาดูแล้วไม่ได้งานทำไม่มีงานทำแล้วพี่ก็เลยต้องเปลี่ยนความคิดว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เพราะเราสู้ระบบข้างนอกเขาไม่ได้หรอกลูกหลานเขาเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ทีนี้เราก็เลย เลยมาเปลี่ยนว่าเฮ้ย เราจบมาตั้งสูงขนาดนี้เราจะมาทิ้งความรู้เราไว้แค่นี้เหรอเริ่มอัดละเริ่มอัดเป็นคอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์ลง YouTube ลงนู่นลงนี่เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องอาสาฬหบูชาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคนก็เริ่มเข้ามา follow เริ่มเข้ามาดูเราโน่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ นั่นแหละมันก็เลยทำให้คนเริ่มรู้จักพี่ก็เลยเริ่มเอาพี่ไปทำงานด้วยอะไรด้วยเราก็ต้องมาสร้างตัวตนแบบนี้ของเราเขาก็เห็นว่าเราพูดพูดพูดมา5 ปีแล้วอะพูดความรู้อย่างเงี้ย
อืม
พี่ก็เลยรู้สึกว่าพี่อยากจะถ่ายทอดและพี่อยากจะแนะนำในฐานะว่าอายุเรามันมากขึ้นไปทุกวัน แล้วสองการที่เราจะไปเรียนช่วงอายุมากๆปุ๊บเนี่ยพ่อแม่ต้องมาส่งเสียเราไม่รู้ว่าพ่อแม่เราจะจากเราไปตอนไหนแล้วเราจะมาติดหนี้ตอนแก่เหรอ
ใช่
อย่างเงี้ยฉะนั้นหนูลองไปคิดดูซิว่า หนูจะเรียนแบบไหนเรียนสังคมไหมคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์เอาไหม ถ้าสังคมศาสตร์มันกว้างกว่า มันจะเป็นในเรื่องของ art ของอะไรด้วยอะไรมันเป็นสายที่มันไปกว้างแล้วมันสามารถไปอยู่ตามโรงเรียนแล้วก็อาจจะเป็นวิชาหนึ่งที่เราจะต้องสอนพวกศิลปะพวกวัฒนธรรมพวกศาสนาพวกสังคมพวกประวัติศาสตร์พวกอะไรอย่างเงี้ยที่สายสังคมมันจะต้องไปเผื่อวันหนึ่งเราได้ไปเป็นครูเราไม่รู้หรอกดวงชะตาเรานะ
ใช่
เราไม่รู้หรอกว่ามันจะขนาดว่าท่านคนหนึ่งที่อายุท่านแก่แล้วเนาะ แล้วท่านไปสอบแต่ท่านไปสอบไม่ได้
อืม
แต่ท่านก็ยังไปสอบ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 จนอายุราชการของท่านเหลืออยู่3 ปีแล้วมันจะถึง60แล้วแกไปสอบติด
อื
แกไปสอบติดเป็นผู้คุมนักโทษหรืออะไรนี่แหละที่อยู่ในเรือนจำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นราชการเลยอย่างเงี้ยเนาะแต่ท่านก็ไม่ทิ้งกับการสอบท่านก็ได้มาใส่ชุดราชการและท่านก็ถ่ายรูปแล้วท่านก็น้ำตาไหล
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ท่านบอกว่าบางทีท่านอาจจะทำบุญมาน้อย ก็ได้ที่ว่าทำไมท่านถึงไปสอบตรงไหนก็ไม่ติดแต่ท่านก็ไม่ได้ทิ้งความพยายามอย่างน้อยท่านก็รู้สึกว่าท่านอยากมาเป็นราชการท่านก็ได้ใส่แบบสมภูมิของท่านแล้วแม้แต่ท่านจะได้ทำงานเพียง3 ปีก็ตาม พี่ก็เลยได้เอาอายุของท่านมาแล้วพี่ก็เลยมาดูตัวเองเฮ้ยกู39เอง
อืม
กูอีกตั้ง20กว่าปีอ่ะเดี๋ยวรัฐบาลเดี๋ยวนี้เขาเริ่มแบบว่าถ้าใครได้พสดรผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์เขาก็จะต่อไปให้อีก3ปี5ปีเนาะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนรับราชการมานานอายุ60มันยังไม่แก่ไง
อ๋อ ใช่
ว่ายังตกผลึกความรู้อยู่เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเห็นว่ายังสามารถถ่ายทอดความรู้ได้เขาก็อาจจะจ้างต่อออกไปอีก3ปีหรือ5ปีซึ่งแค่3ปีหรือ5ปีอ่ะมันเป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วเราก็อาจจะ63ปีหรือ65ปี แล้วก็66ปีก็ค่อยมาพักผ่อนเพราะอยู่บ้านเราก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้วอย่างน้อยเราก็ไปเดินเล่นตรงโน้นตรงนี้แต่อย่างน้อยเราก็เราก็ได้ทำงานมาเกินครึ่งค่อนชีวิตก็อยู่อีก10ปีแล้วก็เตรียมตัวตายเถอะแต่อย่างน้อยมันก็เลี้ยงดูตัวเองได้เนาะในระบบราชการอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นพี่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ยังมีหวัง
ใช่ อืม ใช่
พี่แค่35 39เองเฮ้ยเรายังมีหวังแต่ท่านนั้นเลยอยู่อีกแค่3ปีเขาก็จะเกษียณแล้วปานนั้นเขายังรู้สึกเขาภาคภูมิใจกับชุดที่เขาใส่เลยแต่นอกจากนั้นก่อนที่ท่านจะไปถึงอายุเท่านั้นนะท่านก็ทำมาหากินขายฮอทดอกขายโน่นขายนี่ของแกไปแต่คนอื่นเขาดูถูกแกเขาบอกว่าแกไม่เคยสนใจเพราะแกสนใจแค่เพียงว่าแกจะไปสู่เป้าหมายของแกที่แกอยากเป็นได้ยังไงแต่เพราะแกเป็นคนมีบุญภาวาสนาน้อยคนดูถูกเยอะก็ถือว่าไม่ต้องไปสร้างบาปสร้างกรรมกับเขาเรามีแค่หน้าที่สู้เราก็สู้ไปได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น แกพูดอย่างนี้แล้วพี่ฟังในคลิปนั้นนะพี่น้ำตาไหล
อืมจริง
พี่น้ำตาไหลพี่รู้สึกว่าเฮ้ยเราไปสมัครงานแล้วเราก็ท้อแทบจะเอาปริญญาบัตรไปโยนทิ้งเฮ้ย ปริญญาบัตรนี่ฉันไปหมดเงินเป็นล้านนะกว่าฉันจะได้ใบตัวพวกนี้มาฉันจะมามีแค่จิตใจแค่นี้เหรอถ้าเขาไม่ให้เราทำงานมันมีอย่างอื่นที่เราต้องทำเยอะแยะที่มันเป็นงานใช่ไหมเราก็เริ่มมาทำเรียวทำ
ใช่ ใช่
YouTube ทำอะไรทุกอย่างที่มันเป็นคลิปเป็นวิดีโอเป็นความรู้พาไปเที่ยวตรงไหนพาไปปราสาทไหนพี่ก็จะไปอ่านปราสาทนั้นก่อนแล้วพี่ก็จะพูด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 จนทุกวันนี้พี่เป็นวิทยากรในการบรรยายเรื่องของปราสาทแถบอีสานใต้
อืม
ใช่แล้วก็บรรยายเรื่องโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมอันนี้วันที่7ถึงวันที่15เหมา รวบตั้งแต่7จนถึง15แล้วก็อบตอีกกลุ่มผู้ใหญ่พวกข้าราชการพวกบริหารเขาจะมาอบรมเขาก็ขอให้พี่เข้าอบรมให้เขาอะไรให้เขามันเลยทำโอกาสให้เราได้ไปตรงนั้น แม้แต่เราไปอบรมเราก็ต้องอัดคลิปของเราไว้อัดคลิปที่เราไปพูดไม่ต้องไปอัดคนอื่นอัดตัวเองนั่นแหละแล้วก็ลงใน part time ของเราลงใน real time ของเราให้คนได้เห็นว่าเราทำอะไรแต่นี่เครือญาติเขาเริ่มมองเห็นถ้าทางโรงเรียนเราเริ่มเปิดนู่นเปิดนี่เราก็ลองไปสมัครดูมีอะไรสมัครที่ไหนถ้ามันมีใบปริญญาแล้วมันไปได้หมด เผื่อมันติดไงวาสนาคนเราไม่รู้แต่ทีเนี้ยพี่ก็ได้แนะนำแค่เพียงว่าถ้าน้องอยากเรียนฟรีเดี๋ยวรอไปสักประมาณเปิดภาคเรียนใหม่แล้วเขาจะมีทุนการศึกษาแต่ละที่มาที่ของพี่อยู่เทคอยู่เนี่ยเขาก็จะให้ทุนเรียนฟรีประมาณ100ทุน
ใช่
ซึ่งเราก็สามารถคว้าได้มันจะมีทั้งภาษาอังกฤษสาขารัฐศาสตร์เนาะสาขา ภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วก็พระพุทธศาสนาแล้วก็ บริหารการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยเขามีอย่างเงี้ยเหมือนกันปริญญาตรีก็ให้ฟรีนะเสร็จแล้วก็ถ้าทางราชภัฏเดี๋ยวจะไปดูให้ว่าถ้ามันมีมันอะไรยังไงแบบไหนเพราะมันมีทุกปีอยู่แล้วเขาให้ประมาณ150ทุน150ทุนเราคว้าได้เราก็ได้ฟรีเลยนะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ถ้าเทคโนเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ย50ถึง100แต่ราชภัฏก็จะเป็นเขาเรียกว่าทุนอินทนินเนาะที่เขาจะให้คนเรียนฟรีอย่างเงี้ยเป็นต้น เออนั่นแหละ เสร็จแล้วถ้าเขามีเกณฑ์ว่าเด็กคนนี้ต้องการที่จะได้รับทุนมีเกณฑ์อะไรในตัวชี้วัดนะเรียนได้กี่หน่วยกิตเขาก็จะเทียบตั้งแต่ม.6 เนาะว่าเราเรียนจบม.6 ได้กี่หน่วยกิตหรือมีผลงานทางวิชาการที่ตีพิมพ์ทั้งในและต่างประเทศซึ่งแบบเนี้ยม.6 เขาทำไม่เป็น เมื่อทำไม่เป็นให้มาหาพี่และพี่จะหากองประชุมวิชาการที่เขาตีพิมพ์ผลงานทางวิชาการของเราเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาหัดเขียนแล้วเอาไปตีพิมพ์ที่มันไม่ต้องจ่ายตังค์ เอาไปตีพิมพ์ฟรีเลยอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ก็เก็บ record ผลงานตรงนี้เอาไว้พอเราไปสมัครเป็นนักศึกษาเขาบอกว่า เคยไปบำเพ็ญความดีอะไรเคยไปทำอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยจนถึงว่ามีผลงานทางวิชาการไหมมีอะไรเขาต้องการดูว่าเรามี requirement อ่ะเรามีคุณภาพอะไรอ่ะถ้าเราเรียนได้ 4.00 โอเคเขาให้เราเรียนแต่ถ้าเราไม่ได้ตรงนั้นเรามีผลงานหนูมีผลงานตีพิมพ์ค่ะ โอ้ยเป็นกองประชุมวิชาการระดับชาติเป็นของผู้ใหญ่เขาเขียนโอ้เธอเขียนได้ยังไงมันมีชื่อนามสกุลของเราก็เอาตรงเนี้ยไปสมัครว่าหนูมีตรงนี้อยู่2ชิ้น3ชิ้นค่ะแล้วก็หนูได้เข้าไป บำเพ็ญความดีก็ให้เกียรติบัตรมาค่ะเขาให้อะไรมาที่มันแสดงว่าเราได้ทำคุณงามความดีเราได้ไปอบรมคุณธรรมจริยธรรมเราได้ไปพัฒนาคุณภาพเราไปพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยที่เขามีอบรมแล้วเขาให้ใบเกียรติบัตรเราอะให้ไปเข้าอบรมแล้วก็เก็บ record นั้นไว้ ส่วนมากคนที่ได้ทุนน่ะแต่ปีต่อปีเขาจะให้ทำแบบนั้นให้เขาเพื่อแลกเปลี่ยนกับที่เราน่ะไม่ต้องจ่ายตังค์แต่ตอนที่เขาจะรับคนใหม่ๆเนี่ยคือคนมันมาเป็นพัน
อ๋อ อ๋อ ใช่ มาแย่งทุน
ใช้มาแย่งนั่นกันเมื่อมาแย่งอะเราทำอะไรเราจะไปสู้เขาเราก็เป็นเด็กเมื่อวานที่เราไม่มีอะไรเลยก็ได้แค่ใบม.6เนี่ยไม่ได้เนี่ยเสียดายมากเลยกองประชุมวิชาการที่ผ่านไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยจะถูกนำเสนอวันที่19 19สิงหาเนี่ยวันนี้วันที่1แล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะส่งทันหรือเปล่าถ้าส่งทันเนี่ยไปนั่งเขียนงานอยู่เรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ชื่อเราไปก่อนแล้วก็ไปตีพิมพ์พอถึงเวลาก็ไปนำเสนอเป็นมหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครปฐมแต่เรานำเสนอทางออนไลน์หรือถ้าไม่อย่างนั้นเราไม่ขอนำเสนอก็ได้จะส่งไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือถ้าเราอยากนำเสนอเราก็ทำเป็น record เอาไว้นะคะแล้วก็ไปนำเสนอให้เขาว่าผลงานการศึกษาของเราเราไปศึกษาเรื่อง พระพุทธรูปดินปั้นพันปีวัดตาตอมจอมสวายคุณค่าทางศิลปะและประเพณีนิยมเงี้ยเราเขียนมันมาเป็นยังไงยังไงจนได้ถูกการตีพิมพ์อย่างเงี้ยพอเวลาเราได้เข้าไปเป็นนักศึกษาแล้วเขาบอกว่ามีอะไรมาเป็นเกณฑ์เราบ้างอ๋อโนมีผลงานตีพิมพ์ค่ะเนี่ยเขาก็เห็นเขาก็ตกใจแล้วเพราะว่าเด็กน้อยมันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้แต่ว่ามันเป็น requirement มันเป็น quality ของเราที่สามารถทำให้เราไปอย่างนั้นได้ดังนั้นมหาลัยของพี่นะถ้าได้เรียนต่อในระดับปริญญาโทกับปริญญาเอกฟรีนะ เขาไม่เก็บเงินนะเขาให้แค่คนต่อคนต่อปีนะ เขาให้เรียนจบถึงปริญญาเอกเลยแต่ละปีจะต้องเขียนแบบเนี้ยตีพิมพ์เหมือนที่พี่พูดเมื่อตะกี้อ่ะ ใช่เด็กๆก็จะวิ่งมาหาพี่เยอะเลยว่าอาจารย์มันเขียนยังไงมันเขียนยังไงอ่ะเดี๋ยวฉันสอนวิธีเขียนเขียนเธอนะเขาก็มานั่งเรียนกันตรงนี้พี่ก็สอนเขียนสอนเขียนเรื่องวัดตาตอมจอมสวายประเพณีขึ้นเขาพนมสวายอย่างเงี้ยก็ได้คุณค่าและอิทธิพลพนมสวายที่มีต่อวิถีชุมชนโดยรอบพนมสวายอย่างเงี้ยก็ได้มันก็เราก็จะมีวิธีเขียนว่าใส่ข้อมูลเป็นแบบไหนแบบไหนแบบไหนยังไงพระอาจารย์อาจารย์วัดตาตอมนั่นก็เราก็เขียนงานด้วยกันอะไรด้วยกัน
อืม อืมค่ะ
อยู่เยอะอยู่นั่นแหละก็แกก็อยากมีผลงานตีพิมพ์แกเหมือนกันแล้วก็เลยได้จับมือรวมกันแต่วัดถัดจากวัดตาตอมเนี่ยเรียกวัดอะไรนะ ที่มีโบสถ์100 ปีอะ วัดอะไรข้ามสระไปอะวัดตาตอมอยู่นี่สระอยู่นี่แล้วก็วัดอีกอันหนึ่งวัดบูรพา
อ๋อ <chuckles>
ใช่วัดบูรพาใช่ไหมเออวัดบูรพาเนี่ยมันมีพระอุโบสถเก่ามีอายุ103ปี ที่พี่ไปลงนะไปลง survey ข้อมูลนะเราจะเขียนเรื่องนี้ก็ได้แล้วมันก็ยังถูกใช้อยู่เป็นสวยมากเลยเป็นพระอุโบสถหลังเก่าที่มีอายุเป็นร้อยปีซึ่งคนมันไม่รู้จักอย่างเงี้ยเราก็เขียนเรื่องนี้ก็ได้
ใช่ ไม่รู้ไม่มีใครรู้
เขียนแบบนี้ก็ได้หรือพระพุทธรูปเก่าแก่โบราณก็ได้หรืออะไรอะไรหลายๆอย่างก็ได้หรืองานประเพณีพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาของวัดตะตอมจอมสวายอย่างเงี้ยก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเขียนแล้วให้มันได้ถูกตีพิมพ์เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ทางวิชาการเราก็จะเอาตัวนี้ที่เราเก็บไว้ในแต่ละปีที่เราเขียนไว้ปีละเรื่องสองเรื่องเนี่ยไว้สร้างโอกาสและสร้างอนาคตให้เรา แล้ววันหนึ่งถ้าเราเขียนบทความเก่งๆเป็นๆนะ มันจะเป็นที่มาของเงิน มันจะเป็นที่มาของเงินแบบมหาศาลเลย มันจะเป็นที่มาของ